อ้างเบื้องสูงไหมนะครับ
เกือบเหมือนกันเลยแก
แล้วมันร่วงจริง
ว่า ไงเอ้ย
อุ้ยจอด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  แก
ไม่ได้กระโดดมันเด้ง
แก ไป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 
เข้าตรงไหนก็ตรงนั้นเลยครับอยากให้เขาเอา
ดีนะจอดทันแล้วเรารู้ได้ไงว่าหลุดเดี๋ยว ว่าหลุดรางเดี๋ยวไอรู้ได้ไงว่าหลุดราง
ในเรื่องที่มันไม่เหมาะไม่ควรแล้วก็อย่างภาพเนี่ยมันต้องให้ทางตำรวจรู้แล้วว่ามันมีการ
อย่าเบียดกัน อุ้ยอุ้ย อย่าเดินนะแกอย่าเดินนะห้ามเดินนะห้ามเดินนะ คาบอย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยังไงดี
เฮ้ย
แก เข้ามาลูกเข้ามาแกเข้ามามีโอกาสเข้าก็เข้าดิเฮ้ย เออ มาอีกหนึ่งตัว
โอ้ดูนั่นดิ
มีน่ากลัวมาก
เราเจอบ้านนะด้านหน้าเราไปบ้านกัน
แผลด่วนแก
ด้านหน้ามีบ้านแล้วแกจะไป เอิม
แกแผลปะ
เราไม่มีอ่ะแกมันอยู่กับน้องเราหมดอ่ะ
ว่า มีตีแล้วเลือดเพิ่ม เห็นปะ
ขอน้องด้วยหน่อยดิเราต้องการอย่างมากเลยห้ามแผล
กระสุนใครต้องการไหมจ๊ะเออ ใครเก็บกระสุนไป
อ่ะผ้าพันแผลอยู่นี่
เดี๋ยวมอเลิกเล่นก่อนเถอะ
เกือบตายแก
ฮะ
มันไม่ได้หรอกหนูเลิกเล่น
เกือบแล้วอ่ะแกเมื่อกี้
เดี๋ยวพักสักครู่นะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
ขา
เอาน้ำให้พ่อที่พ่อเปิดไว้ข้างๆประตู
แป๊บนึงนะเดี๋ยวมา
ทำความสะอาด ต้องเคลียร์ผิวด้วย Nivea Acne Care Micellar ด้วยสารสกัดจากแมกโนเลีย ลบเมคอัพหมดจดช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว รู้สึกผิวดูใสไกลสิวใน 7 วัน Nivea is for skin
คนอโจ๊กโฉมใหม่ มีโมเมนต์อุ่นๆรออยู่ มีไออุ่นๆ เหมือนมังกรน้อยพ่นควัน มีแก้มอ่องๆเป่าน่ารักแบบปากปากกระเป้า และมีคำอุ่นๆ ที่อร่อยเต็มครับ คนอโจ๊กโมเมนต์อุ่นๆ ที่เจอได้ทุกวัน
มิติใหม่
แวะแวะ
กันแดดหน้าพุ่งกันแดดแตงโม
มันดึกแล้ว
จุฬาเฮิร์บ
ลูกค้าทุกคนกรุณากลับบ้านเฮ้ยเอ้ย มันเล่นอะไรกัน
กันแดดหน้าพุ่ง 3D Aura จากจุฬาเฮิร์บ
เราไม่มีอาชีพ
น้ำผลไม้ผสมมะพร้าวดื่มอร่อยเขียวหนึ่ง
เออไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรดีเลยจริงๆเหรอ
เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค
นี่แต่ด้านล่างมีบ้านอีกนะ
ได้
คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงไทย
เติ้ล
ซอมบี้คือซอมบี้
เติ้ลซอมบี้เต็มเลย
หมาป่าหอยไง
รีบขึ้นกันค่ะเร็วๆเร็วๆโก้
อย่าเพิ่งดิ
โอ้ยอย่าพึ่งดิอย่าพึ่งดิอย่าพึ่ง เติ้ลไปไหน
อยู่บ้าน อีกบ้านหนึ่ง
เอาแล้วทุกคน เอาแกแล้วเอา
บ้าน
เติ้ลเราเติ้ล
เฮ้ยซอมบี้มา
วาย ซอมบี้
ไป
โอ้ยจะบ้า เข้ามาเร็ว
เรามีปืน
มันไม่เปลืองถ่านจริงนะ เอาจริงๆ ตัวอะไรอ่ะ เอิม
ไม่ว่ามันจะอยู่ที่ไหน แกต้องไปลากคอมันมาให้ฉันให้ได้
คนนี้ก็คิดว่าพ่อเป็นคนทำใช่ไหม
เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาว
แล้วคนขับรถเขาทำอะไร คนขับรถ
30 นาที
ดูทีวี
เติ้ลคนขับรถอยู่ด้านนอก คนขับรถอยู่ด้านนอกแล้วให้วีขับเอง อะไรคือคนขับรถอยู่ด้านนอกแล้วก็ให้วีขับ อะไร
รับของที่ระลึกวันสงกรานต์สุดพิเศษจากทีมนักแสดงนำโดยริววชิรวิทย์และมิกกันตวีวันศุกร์ที่ 11 เมษายนนี้ เวลา 14 นาฬิกา สถานีขนส่งผู้โดยสารกรุงเทพจตุจักรและเวลา
คนขับรถเป็นไรวะ
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
เท้าแล้วต้องแวะทุกอย่าง
ดูทีวีกด33
วายวายวายเติ้ลเติ้ลเติ้ล เฮ้ยจอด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 
ตกหมด
เราหลุด
ตกหมดเลย
เราหลุดหมดเลย เติ้ลวิ่งไวอ่ะ
วิ่งไวแต่เลือดลดรัวๆเลยนะตอนเนี้ย
เออเข้าใจอยู่ แกมาตกมาตกมาตกจ้ะมาตก เชื่อม แล้วแก ไอ้อย่า อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไปจอดก่อน โอ๊ย
เออโอเค ไอ้ขับต่อไปใช่ปะ
ขี่ม้าไปสิ
รีบไป
เออนั่นดีเรามีม้าไม่ใช่เหรอเดี๋ยว เราม้าใคร อ้าว
เอ้ยมีคนขับไปแล้ว ว้าว ฉ่ำเวอร์
แกมาข้างหน้ามาข้างหน้า
เฮ้ยมีคนขับไปแล้วอ่ะ
แกมาข้างหน้า
เฮ้ยแก
เดี๋ยวเราไปเล่าเดี๋ยวเราไปล่อมาให้
ไม่ฉันวิ่งเร็วฉันรอดได้แต่ว่าคนขับรถไฟขับไปแล้วอ่ะ แล้วอย่างนี้ฉันจะเอาอย่างนี้ฉันจะทำเอ้าฉันตุย
อ้าว
คนขับรถไฟมันหนีป่ะ
โอ้ย โอ้มีเพื่อน
มันมีคนหนึ่งตายไปแล้วเพราะว่าไอขับรถหนีออกไป ไอเอ๋ย
เก็บไว้
โดนแดดเผาตุย
แกแล้วมีใครมีผ้าพันแผลไหมหรือว่าของ
นี่ของฉันมีสองอันเลย
สองอันสองอัน ใครก็ได้ คือฉันต้องทำไงอ่ะเติ้ลคือฉันต้องเข้าไปยังไง
นั่นไงเห็นสีแดงๆป่ะ
แก
แต่ระวังนะน้ำมันคาร์บอยอ่ะ
มา
แกมีปืนไหมอ่ะมานี่หน่อยไปไหนอยู่ไหน
ต้องยิงคาร์บอยก่อน
นี่
แกมานี่อยู่ไหน V where are you my name is V อ้าว มาหายเหรอ
น้ำมัน
มาไม่แกมามันขี่ไม่ได้เว้ย
ฉันดีดวี
อย่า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 
ดีดวี
ขี่ไม่ได้แก
แกต้องใช้ปืนยิงคาร์บอยแก เพราะว่าน้องเราตายแล้วทีนี้
แกสลับม้ากันเถอะ
คาร์บอยมันอยู่ใกล้มากแล้วคาร์บอยมันวิ่งเร็วมันแรงด้วย
คือ ค่ะคือมันมีผ้าพันแผลหล่น
แกสลับม้ากัน แก
แก
แกม้าแล้วมันขี่ไม่ได้
เอานี่ไปเอามาตัวนี้ไป ค่ะแกเห็นลูกกะโหลกตรงนั้นไหมแกเห็นลูกกะโหลกตรงนั้นไหมแกใช้ปืนยิง
ดูแล้วเหรอรู้
เย้
เอ้ย
ฮะ ไม่ไป
แก
โอ้โห
โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว
ยังไม่ไปนะคะยายขา
เอ้า
ไปตอนเย็นๆวาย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 
โอ้ยน้ำมัน เอาสุดดี เอาแหละ
ไอ ไอ ไอไปไหน ไอไปไหนวะ
เราตายกันสามคนเลยนะ
ไอเขาตายกันหมดแล้วไอขับรถหนีไปไหน ท้องแข็งแล้ว ท้องแข็งแล้วช่วยด้วย
ไอ้ ระวัง
ไอระวังไอ
เอาตังค์จ่ายค่าเตา เอ้าคุยโทรศัพท์อยู่เหรอ
อ้าวทำไมอ่ะ แกเราตาย
ฉันเคยแล้วถ้าเป็นแบบนี้แสดงว่านานมาก
แกมันหมุนนานมาก เราจะมาทำให้มันตรงเหมือนเดิม